สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาให้กำลังแรงใจในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เป็นจังไดกันแน่เนาะ เอฟ ซี แนวทางของเจ๊ตาหลุดไปอีกแล้วเด้อค่ะหลุดอีกแล้ว ลาวพัฒนาวันที่สามสิบออกแปดเจ็ดสอง สองแปดล่างค่ะ ของเจตา บ่เข้าจักตัวหลุดก็คือหลุดโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี พี่น้องป้องไปขอโทษหลายๆค่ะแนวทางของเจตาหลุดหลุดแล้วหลุดเลยเนาะ หลุดแล้วบ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวเนาะ วิ่งหลุด ครับขอโทษขออภัยหลายๆ เจตาเริ่มเริ่มอัน จะเริ่มเดือนใหม่แล้วเนาะพี่น้อง จะบ่ได้เอาอัน ประวัติมาให้เบิ่งหลายเด้อค่ะจะเริ่มแต่วันที่สามสิบนี่แหละค่ะประวัติไป จะเป็นเดือนใหม่แล้วเนาะ เจตาก็เลยให้เบิ่งแค่วันที่สามสิบ วันสุดท้ายของลาวพัฒนาของเดือนเนาะค่ะ ถ้าไปบัดนี้ก็วันศุกร์ที่หนึ่งเนาะ ลาวจะออกมาแล้วค่ะแนวทางใหม่ของเจตา จะเป็นวันศุกร์ที่หนึ่งของสิงหาเนาะค่ะ หนึ่งสิงหา เป็นจังใดเป็นตาตามต่อบ่ คือหลุดคักแท้ละเจตาบัดนี้แม่นค่ะ น้อมรับคำติชมบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ หลุดไปกะกราบขอโทษขออภัยค่ะมาเบิ่งแนวทางใหม่ของเจตาเป็นวัน วันที่หนึ่งของสิงหาเนาะ วันที่หนึ่ง อ่ะมาแจมือแล้วพี่น้อง วิ่งลูดค่ะเก้ากับสองสองตัวสี่หางเก้าสองเก้าหนึ่งค่ะสองแปดสองเจ็ดเบิ้ลเก้าเก้ากับสองสอง สามตัวสามหางเก้าสองแปดสองเก้าสองสองเก้าหนึ่ง วิ่งลูดของเจตาเด่นทั้งเก้าทั้งสองเด้อค่ะเน้นที่เก้าสองกับสองแปดเนาะ หนึ่งหางสามตัวค่ะ สองเก้าสองชอบก็จัดคัดกับพานเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง แต่ว่า เอฟ ซี เจตาค่ะ มีเป็นกำลังแรงใจให้ดีอยู่ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเลขหลุดไปกับกราบขอโทษขออภัยเนาะ มาไปต่อไปใหม่ของวันที่หนึ่งสิงหาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังเข้ามารับชมรับฟังมาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง คันไผจะไปต่อกับเจตาวันที่หนึ่งสิงหา ใครจะไปต่อแคปหน้าจออ่ะ ของล็อกเทียนทะเลนี่เป็นอันใหม่ของเพิ่น ล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเล ประวัติก็ให้แค่ ส่งท้ายสุดท้ายเดือนของลาวล่ะค่ะวันที่วันพุธที่สามสิบที่ผ่านมาเนาะที่เจตายเบิ่งแปดเจ็ดสองสองแปดค่ะวันที่สามสิบ เป็นงวดสุดท้ายของเดือนกรกฎาเนาะค่ะเป็นงวดสุดท้ายของเดือนกรกฎา ที่เจตายเบิ่งประวัติเนาะ ล็อกเทียนทะเลก็หลุดไปเนาะค่ะครับขอโทษขออภัยแทนล็อกเทียนทะเล เอฟ ซี ของล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ กราบขออภัยหลายๆแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะล็อกเทียนทะเลลาวพัฒนาวิ่งลูดเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ให้มาหากับเจ็ดวิ่งลูด สองตัวสี่หางห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดสองเจ็ดสามเบิ้ลก็จะมีห้าห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางค่ะห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด วันที่หนึ่งสิงหาค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งเป็นเดือนใหม่เนาะ วิ่งลูดห้า ห้ากับเจ็ดนี่ท่อกันค่ะเด่น เน้นสองหางห้าเจ็ดกับเจ็ดสองสามตัวสองหางค่ะห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอใครจะไปต่อเนาะ ต่อไปเป็นของ เลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรก็หลุดไปค่ะพี่น้องวันที่สามสิบหลุดสองตัวเนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดดอกพี่น้องส่งท้าย ส่งท้ายเดือนกรกฎาเนาะค่ะวันที่สามสิบ วันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นวิ่งลูดเขาสองสองบนสองล่างเนาะค่ะ ออกทั้งบนออกทั้งล่างเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดเพิ่นของเลขล็อกอุดรค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เตรียมแคปหน้าจอใครจะไปต่อเดือนใหม่วันที่หนึ่งเนาะ เดือนใหม่เดือนสิงหาค่ะ เดือนสิงหาวันที่หนึ่ง แคปหน้าจอใครจะไปต่อประวัติเจตาใครเบิ่งแค่วันที่สามสิบค่ะ ให้เบิ่งส่งท้ายของเดือนแค่นั้น หนึ่งงวดพ่อเนาะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เลขล็อกอุดรวิ่งลูดเพิ่นให้มาแปดกับสี่ค่ะ สองตัวสี่หางแปดห้าแปดสี่สี่สองสี่หนึ่งเบิ้ลก็มีแปดแปดกับสี่สี่ค่ะ สามตัวสองหางแปดสี่สอง สี่แปดห้าสี่แปดสี่แปดค่ะ วิ่งรูดเพิ่นแปดกับสี่ เด่นทอกันค่ะวงกลมเด่นทอกันบ่มีร่อง สองตัวเพิ่นให้มาเน้นสองหางสี่สองกับแปดสี่ค่ะ สามตัวก็สองหางแปดสี่สองแปดสี่แปดค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เลขล็อกอุดรเนาะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ เลขล็อกอุดร เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องคันหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะไปต่อค่ะไปต่อ ล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัว ก็หลุดไปคือกันเนาะค่ะ หลุดไป สองตัวก็ไม่มาหนึ่งตัวไม่เดินเนาะค่ะ วันที่สามสิบที่ผ่านมาแปดเจ็ดสองสองแปดเนาะ หลุดไปกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ เอาก็มาไปเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเลขล็อกหนองบัวให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเนาะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยช่องน้อยๆค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ที่ยังผ่านเข้ามาเห็นที่ยังบ่ทันได้กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดติดตามช่องเจตาพารวยเด้อค่ะ ถ้าชอบเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะช่องน้อยๆกราบขอบพระคุณหลายๆมาไปลุ้นกันเลขล็อกหนองบัวค่ะ วันที่หนึ่ง สิงหา เลขล็อกหนองบัว วิ่งรูดเพิ่นให้มาเก้ากับสองค่ะ สองตัวสี่หางเก้าแปดเก้าเจ็ด หนึ่งสองสองเก้า เบิ้ลเก้าเก้าสองสองค่ะ สามตัวเพิ่นก็เก้าสองหนึ่งสองเก้าแปดเก้าสองเก้า วิ่งรูดทอกันค่ะเด่นเก้ากับสองเนาะเพิ่นวงกลมให้เก้ากับสอง ทอกันเด่น เน้นอยู่ที่เก้าแปดกับ สองเก้าค่ะสองหางสองตัว สองหางสามตัวค่ะสองเก้าแปดเก้าสองเก้า วันที่หนึ่งสิงหาสองทุ่มครึ่งค่ะเป็นวันศุกร์ ลาวพัฒนาออก ไปลุ้นกันต่อเนาะค่ะเป็นมือใหม่ เป็นอันงวดแรกของเดือน เริ่มต้นวันที่หนึ่งของลาวพัฒนาเป็นวันศุกร์เนาะค่ะ ไปลุ้นต่อกัน ชอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังเนาะ ทางช่องของเจตา คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ